ผู้บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศยามเบ็ดครับ ตอนค่ำๆ หัวค่ำ อยู่ข้างถนนครับนี่ ถนนสี่เลน รอบๆ บ้านนี่แหละครับ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานครับ แต่ว่าตอนนี้เซียนเบ็ด <laughs> หาเบ็ดเจ้าของบ่พ้อ
โอ้ย เนี่ยซื่อ
เอ้ย ใส่เบ็ดจั่งใดบ่ปาดออกนะเว้ย มึงดู
ขี้กระเดียนหน่อยใส่มัน นี่มีแต่ขี้ปูแล้วกินหานี่นะ
เหี่ยขี้กระเดียนนี่ ขุดทางใด
ลงน้ำของตะปูนละ
ขี้กระเดียนใหญ่ กรรไกรหนีบออกครับ มารอชมผลงานครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ย่างหาคันเบ็ดเจ้าของอยู่ครับ
โอ้ย
ให้ว่าหลง <laughs> บ่ใส่ตรงข้ามกันบ่ โอ้ย สมพอมันเสียแต่แม่ เพี้ย เพี้ย นี่ โอ้ย คือบ่น้อมื้อนี้เนาะ
มันอีกแล้วมันลืม
บ่แหวกหญ้าออกนั่นน่ะนั่น แต่ข่อยยังเห็นเนาะ เห็นบ่ ยะ นี่แหม่ นี่แหม่คันเบ็ดแหม่ โอ้ย ตาย แม่นมันถืกปลาตินะ เห็นบ่ เอ้ย อีหยังวะ อันนี้ หาเบ็ดเจ้าของบ่พ้อ <laughs> ข่อยบ่ได้ใส่นำ ข่อยยังเห็นแหม โอ้ย มาใส่ 40 เหลืออยู่ 25 บ่ไหวเด้อเนี่ย เอา บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็ มื้อเช้าค่อยมาเอาก็ได้ <laughs> บ่ซั้นก็ถ่าเกี่ยวข้าวเทื่อเดียวเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นไฟโคม ทางสี่เลนทางเข้าบ้านครับ บ่อนอยู่ในไฮ่นาพุ้นน่ะ แท้ ไป นั่น เหยียบคันเบ็ดเจ้าของ
ปลาค่อน้อย
ใส่ โอ้ย ขี้กระเดียนติดคอมัน <laughs> เบิ่ง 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 ใส่ ใส่ โชว์ดู ไปยัง
เออ เป็นปลา
ใส่ ใส่ เอา ขี้เดียน ขี้เดียนติดคอปลาค่อน้อยพี่น้องเอ้ย
มันก็ถือว่าปลดเอา
ไส
หลุดแล้วบ่
นี่วะ ปลาหยัง
ค่อน้อย
หลุดแล้วนี่ มันบ่ได้ถืกเบ็ดดอก ขี้เดียนคาคอมัน มันตายดิ เอาถิ่มมา
อ้าว กรรไกรกูเสีย โอ้ย หาถือกรรไกรไปเลย
เอาบ่ล่ะว่าหั่นน่ะ มันตายติ เนี่ย คือบ่เอา
มันเป็นหยังน้อยโพด
เนี่ย แม่นถืกแล้วติ
ถืกแล้วตัวนี้ละ
ถืกแท้ละ มันบ่แม่นเด้ มัน เจ้าบ่แหวกกัน ต้นเขาออกจักหน่อย แต่ว่าข่อยก็ใส่จั่งซี้ล่ะวะ
โอ้ยนะ
บางแลงก็ถืกปลาค่อน้อยเลยติ
ถืกปลาน้อยแต่อยู่มันหลุดกัน บวชเดือนเลย
สู้เขา นี่ครับ
สิบ่ได้ปนนะบ่
ได้ คันเจ้าว่าหั่นก็ป่นเบิดโตล่ะ ป่นโตหั่นน่ะ อันนั้นก็ผู้หนึ่งใส่ข้างๆ กันนี่แหละ ไป ย่างก่อน บ่อนปัวอยู่หั่นน่ะ นั่นน่ะ
ตัวน่ะ
โอ้ <laughs> เอ้ย ขี้กระเดียนคาคอมัน
พ่อในเบ็ดข้ามดีเลย
เออ
ใส่เป็นขวัญถุงก่อน
เออ เอา
โอ้
<laughs> มีแต่ลูกปลาลูกคอก <laughs> นี่เด้ หามันถืกเดี๋ยวนี้ ถืกบ่นี่ ปูขาบไปแดกเท่านั้น <laughs> เอา พอได้ลุ้น อย่างน้อยก็ได้ปิ้งให้หมากินแล้ววะ โอเค รับชมตอนต่อไปพี่น้อง ไว้ส่ำนี้แหละครับ
เออ ขี้กระเดือนกูแม่ ลักออกได้ก็ดีแม่
ไม่ มันก็ออก มันไต่ได้เนาะ
น้อยๆ เนาะ ได้น้อยๆ เลย
กะคุน้อยๆ นึงเว้ย
โอ้
<laughs>